สวัสดีครับ วิลเลียมครับ
เอสครับ
สำหรับวันนี้นะครับผมอีเวนต์วันนี้ก็สามารถติดตามที่ hashtag เอ็ม เอ็น วาย Sky High WilliamEst นะครับ
ครับผมสำหรับทีมหน้าจอทุกคนนะครับ ก็สามารถมา support แล้วก็ปั่นแท็กให้พวกเราได้นะครับ อย่าลืมนะครับ
แคปมาเยอะนะครับ
สวัสดีครับ williamjakrapatr ครับ
ครับ เอสครับ
เอสสุภาพครับ เอสสุภาพครับไม่เขาจะอ้อนเวลาแบบว่าคนไม่เยอะขนาดนี้เขาจะเขินๆ
นี่ก็ไม่เยอะห้าสิบคนเอง
เยอะถึง
ครับผม
So for the rules of the game, um, you're supposed to close your eyes and don't eyes. So for the rules of the game, um, you're supposed to close your eyes and don't make eye contact with the person
อ่ะสมมติว่าเป็นโซฟาโซฟาตรงนี้มีวิลเลียมมีพีเอสใช่ไหมก็ เอ ไอ generate เลยปุ๊บพอแบบกอดกัน
อ่ะแต่ลองดูลองดูมัน generate ไง
แอบเห็นเขาไหม
เมื่อวานก็นั่งตักกันไม่ใช่เหรอ
อุ้ยเมื่อวานนั่งตักกันตอนไหน
ใน story พี่จักรไง
อ๋อ เอ ไอ
เอ ไอ เอ ไอ
เดี๋ยวนี้ เอ ไอ มันสามารถ generate ให้นั่งตักกันได้แล้วเหรอ
จริงๆอ่ะ
ใช่ไหมล่ะ
นี่อะไรนะก็ เอ ไอ หมดเลย จริงๆตอนนี้วิลเลียมแล้วก็พีเอสอยู่ตรงนี้ใช่ไหม
ไหนไหนไหน เอ ไอ เขาทำยังไงกับพี่ดู
อ่ะสมมติว่าเป็นโซฟาโซฟาตรงนี้มีวิลเลียมมีพีเอสใช่ไหมก็ เอ ไอ generate เลยปุ๊บขอแบบกอดกัน
อ่ะไหนลองดูลองดูมัน generate ไง
พี่พี่เป็นคนจีบเขาไม่เป็นพี่อยากรู้ว่าพี่ต้องทำยังไง
ไม่จีบพี่จีบ
อาจีบโอเคขนมจีบซาลาเปา
ลองจีบพี่เอสให้ดูหน่อย soft soft ลองลองลองเป็นคนชอบจีบใช่ไหม
ครับ
อ่าแล้วพี่เอสเป็นเป็นเป็นอีกหนึ่งคนเป็นอ่าหนึ่งคนที่เราแบบเราจะจีบ
ให้สอนไหมล่ะ
เอ้ย
舞台上好，好，再来。
โอเคขอบคุณน้องพี่ครับผมกำลังต้องกันเลยเราสนุกไหม
ไม่นะฮะ
ไม่ไม่ผมเป็นคนไม่ไม่ค่อยงอนใคร
จริงป่ะทุกคน อ่าเขางอนแล้วปกติเราก็อ้อนเขาป่ะ
เราก็ง้ออยู่แล้ว
เอออ่ะโอเค
ไม่ก็แบบสถานการณ์ก็คือแบบว่า ถ้าเราถ้าเรารู้ว่าเขาชอบอะไรเงี้ยก็จะเอาตัวเองไปอยู่ในสิ่งที่เขาชอบอะไรอย่างเงี้ยใช่ผมว่าเออใช่ใช่ผมชอบชอบฟังเพลงนี้เราก็ชอบเพลงนี้เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็สอนเขาอะไรอย่างเงี้ยมันก็แบบมีบางอย่างที่มัน connect กันได้ก็มีเรื่องคุยกันตลอดใช่ใช่
มันเป็นอย่างนี้นี่เองมันเป็นอย่างนี้นี่เองพี่ยิ้มอะไร
จะได้มี story
อ่าโอเคครับผมมา
เขารู้ตัวว่าเขาน่ารักอยู่แล้ว
แล้วคำตอบคือ
เพราะว่าผมบอกตลอดว่าน่ารัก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 
นี่ร้อนไหม
ร้อนไหมก็ต้องร้อนเราเป็นแฟนเขาได้ไหมล่ะ
ได้ไหมกินนี่นะไม่เคยตอบให้เราเกลียด
อ๋อ
ก็วันเกิดผมไหม
แต่วันเกิดให้อื่นไง
เอาแล้ว
อ๋อ
บ้านแตกครับ
แต่ไม่หรอกวันเกิด
เอาก็วันเกิดผมคือวันวาเลนไทน์ไง
ใช่
มันพิเศษตรงนี้เลยก็เลยได้
แล้วเราให้เขายังไง
โอ้ย
อ่ะโอเคโอเคโอเค
เรา
ทุกคนชอบ
ไม่อะไรนะ
Maybelline ด้วยนะฮะที่จัดงานน่ารักๆแบบนี้ฝากทุกคนนะสนับสนุนทาง Maybelline ด้วยนะครับผมก็ Sky High มัคคาร่านะครับผมปัดกี่ครั้งก็คุ้มทุกครั้งนะครับ โอเคเอาเซราฮาเฮ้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 แอบเล่นมาแล้วของแบงค์เขามีการดีไซน์แบบกลมเฉพาะไทยแลนด์เลยนะ ที่สามารถแบบเรียงเส้นได้สวยทุกเส้น เรียงคู่กันไป อยู่ระหว่าง
ไม่เขาจะอ้อนเวลาแบบว่าคนไม่เยอะขนาดนี้เขาจะเขินๆ
นี่ก็ไม่เยอะแค่สิบคนเอง
เยอะอยู่
ครับผม
กล้องเต็ม
เยอะเยอะเพราะปกติอยู่กันสองคนเนี่ย
อ๋อปกติอยู่สองคน ปกติอยู่สองคนแล้วคืองอนแล้วเวลาปกติเขางอนแล้วต้องมองตากันนะ
แรกๆจริงๆจะไม่ค่อยมองตาแรกๆแต่ว่าถ้าแบบว่าเริ่มทิ้งช่วงนานเราจะมองตาแล้วเพราะว่า
อ่า
ทิ้งช่วงนานไม่ได้
ทำไมฮะตาเขามีเสน่ห์เหรอครับ
ใช่ชอบมองตาครับใช่ใช่
เขาเขินทำไมอ่ะ สี่ห้าห้า เป็นอะไรอ่ะตา ลืมด้วยลืมลืมตาด้วยเดี๋ยวหลับตรงนี้ไม่เอาหมดเวลายัง เอ้ยได้ได้ไปหนึ่ง ปั๊บได้เอ้ยไม่ได้แบบนี้ไม่ได้ สบตาเอสไม่ได้ โอเคหมดเวลาได้ไปกี่คะแนนครับ ได้ไปเจ็ดคะแนน
ก็เห็นเป็นทุกวัน
อันนี้เลือกชุดให้เขาบ้างเลือกชุดให้เขาบ้างเอส
อะไรนะครับ
เลือกชุดให้เขา
ถ้าพี่เห็นเขาใส่เสื้อหนังเมื่อไหร่แปลว่า เขาเลือกให้ตัวเอง ถามว่าอยากใส่อะไรหนังดำหนังดำ
หนังดำ
หนังดำทั้ง
เราก็เป็นคนชอบตามใจเขา
เราชอบเหมือนกันพอดี
อ๋อ
ชอบเหมือนกันแล้วชอบกันไหม
อย่ามองตาได้ไหม
เหมือนแบบตอนนี้ไปยังไงก็
มันเป็นคำถามเปิดไง
ตอนนี้ถามอะไรก็จนมุมแล้วเนี่ยเรา
เออ
ตอนนี้เหมือนล็อกคำถามอะล็อกคำตอบเลย
นะครับจริงๆแล้วนะฮะก็วันนี้ก็ได้มา